สวัสดีครับผม วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เราจะมาขึ้น ARFM นะฮะ ARFM ก็คือการ เล่น รถโดยการให้รถ ปกติโครง เอ อาร์ เนี่ยจะเป็นมอเตอร์อยู่ด้านหลังใช่ไหม เราจะวิ่งให้มันถอยหลังนะฮะ เป็นมอเตอร์อยู่ด้านหน้านะครับ นิยมมากในสมัยก่อนก่อนที่ FMA จะเข้ามานะครับ จุดเด่นก็คือความแข็งของโครงนะฮะ แล้วก็การ set up นะฮะ แล้วก็น้ำหนักของมอเตอร์ที่อยู่ด้านหน้าทำให้เวลาลงเนี่ยไวขึ้นนะครับ นี่คือจุดเด่นมอเตอร์หน้านะฮะ แต่ อุปสรรคอย่างหนึ่งในการเล่นโครง ARFM คือการใส่ถ่านนะครับ ต้องมีสตินิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการใส่ถ่านที่แบบว่าตรงกันข้ามกับ ถ่านที่เวลาใส่ปกตินั่นก็คือ เนี่ยปกติเราจะใส่ใช่ไหมขั้วบวกอยู่ข้างบนใช่ไหมขั้วลบอยู่ข้างล่าง ทีนี้เราจะมาใส่ตรงกันข้ามนั่นก็คือขั้วลบขั้วบวกใส่ข้างขั้วลบขั้วลบใส่ข้างขั้วบวก ฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าใส่ผิดด้านปุ๊บมอเตอร์รถจะวิ่งถอยหลังทันที หรือถ้าเราวางไว้ตรงกันข้ามกันรถรถก็จะวิ่งแบบมอเตอร์หน้านะครับผม อันนี้ต้องมีสติในการใส่ถ่านนะฮะ แล้วก็ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่า ขาไฟ เมื่อเราใส่ถ่านกลับด้านและขาไฟตรงนี้ขาไฟตรงเนี้ย ด้านเนี้ย จะมีปัญหาตรงที่ว่าไม่แตะกับตัวถ่านนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย มันอะไรไงเขาเรียกว่าอะไรอะ ด้านเนี้ย มันจะต้องเป็นหัวถ่านใช่ไหม เป็นหัวถ่านนะครับ นี่นะฮะ มันจะต้องสัมผัสกัน แต่ทีเนี้ยพอมันเป็นตูดถ่านปุ๊บ ปรากฏว่า ด้านเนี้ยไม่ถึง ฉะนั้นเราต้องมีการดัดดัดเล็กน้อยด้วยการยื่น ทำยื่นให้มันมาด้านหน้าเล็กน้อยนะฮะ มันจะแตะตัวนะฮะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยดีกว่า อันนี้จะใส่แบบปกตินะครับ สังเกตนะฮะ เดี๋ยวล้อจะหมุนไปด้านขวานะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือล้อจะหมุนมาทางด้านนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเราใส่ถ่านตรงข้ามปุ๊บ อันนี้นะฮะ โคลบจะมาอยู่ด้านนี้แทนนะครับ ขั้วบวก จะใส่ตรงนี้แทน แป๊บนะฮะ ขาไฟไม่ถึง อันนี้ผมบอกแหละ ขาไฟมันไม่ถึง มันจะมีทางด้านหน้าด้านหลังที่ขาไฟไม่ถึงนะฮะ โอเค ผมดัดแล้ว เดี๋ยวดูกัน เห็นไหมฮะ ล้อจะหมุนไปทางตรงข้ามกันเลยนะฮะ นี่นะฮะ โอเค ส่วนวิธีการทำ setup วันนี้จะเป็นการ set set โครงใส่ล้อใส่เฟืองนะฮะ ยันล้อยันเฟืองนะครับ วิธีทำอย่างไรไปดูกัน ในส่วนของตัวโครงนะครับผม อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการตัดโครง เอ อาร์ เอฟ เอ็ม แล้วนะฮะ ก็จะไม่สอนอะไรมาก จริงๆการตัดมันไม่ยากนะฮะ แค่ตัดหน้า หน้าสั้น แล้วก็หลังสั้นนะครับ แค่นั้นเอง อันนี้เราจะมาดูในส่วนของตัว จุด ยึดรูน็อต ด้านหน้านะครับ ซึ่งมันจะไปอยู่ด้านหลังนะฮะ สังเกตดีๆว่าตัวโค้งเนี่ย ส่วนรูเนี่ย มันเอียงนิดนึงเห็นไหม มันเอียงทำมุมเห็นไหม นี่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  อ่ะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ พยายามหันมุมให้เห็นชัดที่สุดนะฮะ ก็ ตรงนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเราใส่ด้านหน้าเนี่ย ใส่กันชนหลังด้านหน้ามันเอียงทันทีเลยนะฮะ ฉะนั้นมีสองตัวเลือกคือเราจะใส่กันชนด้านล่างแทนก็ได้นะครับ อันนี้อยู่แน่นอน แต่ถ้าเรา อยากจะใส่ข้างบนเพื่อให้มีองศาของเบรก ยกขึ้นยกลงได้นะฮะ ให้มีองศาเบรกยกขึ้นยกลงได้นะครับ ก็ ไม่ยากอะไรมากนะฮะ เตรียมตะไบมาครับ ตะไบในส่วนของจุดที่มันขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะฮะ ตะไบให้มันเท่ากันนะครับ เดี๋ยว นี่นะฮะ ก็ตะไบไปเรื่อยๆนะครับ หลังขูดออกเล็กน้อยนะฮะ ก็จะได้ ส่วนด้านบนที่เท่ากันนะครับ นี่นะฮะ ทีนี้เวลาเราใส่ตัว กันชนด้านหลังนะครับ ก็จะ ไม่เอียงแล้ว นี่นะฮะ โอเค ในการเตรียมโครงก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็เป็นการใส่ล้อนะฮะ วิธีการใส่ก็เหมือนเดิมไม่ได้ต่างกันเลยสำหรับ เอ อาร์ นะครับ ก็จะมีจุดยึดเฟือง อย่างนี้นะฮะกับลูกปืน อ่า ต้องบอกก่อนว่า มอเตอร์หัวเดียว ใช้แบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ ส่วนวิธีการยึดล้อก็เหมือนกันนะครับ ก็คือลูกปืนนะฮะ ใส่ ตามด้วยเฟือง นี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว บูทนะฮะ บูทสั้นเล็กๆนี่นะฮะ จิ๋วๆ ใส่เข้าไป แล้วก็ตามด้วย เฟืองนะครับ จะเป็นสีชมพูหรือสีดำได้หมดเลยนะฮะ ทะลุอีกด้านใส่ลูกปืนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ล้อนะฮะ แล้วจากนั้นก็ ล้ออีกด้านนั้นก็คือใส่เหมือนกันนะครับ ก็คือ ล้อก่อนนะฮะ ส่วนหน้าด้านไม่มีการดามใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แล้วก็ตามด้วย ตัวรองโลนะฮะ แล้วก็ตามด้วยล้อนะครับ ใส่ไปนะฮะ อย่าลืมว่าล้อสามล้อต้องขยับได้นิดนึงนะครับ เพื่อเวลาเข้าโค้งจะได้ อ่า ไม่แข็งเกินไป เวลาเข้าโค้งจะได้ smooth นะครับ โอเค ใส่ขับเพลาให้เรียบร้อยนะฮะ ไอ ส่วนใหญ่ขั้นตอนแถวนี้ ขั้นตอนณจุดนี้จะไม่มีอะไรมากเลย จะเหมือนกับการทำขึ้น เอ อาร์ ทุกอย่างเลยครับ เอ อาร์ Standard เอ อาร์ J ครับ ขึ้นเหมือนกันหมดเลยนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ สำหรับ ตัว การขึ้นโครงนะครับ การใส่ล้อใส่เฟือง setup คร่าวๆนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม สวัสดีครับ